สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ LL Wild Rift เพราะพี่ก็จะมีประวัติของแชมเปี้ยนใน Wild Rift ตาม request มาให้ดูกันนะฮะก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะฮะซึ่งประวัติของแชมเปี้ยนในวันนี้นะเธอคือเผ่าวาสทายาใต้ทะเลลึกที่จำเป็นต้องขึ้นมาบนผืนดินนะครับเพื่อความอยู่รอดของเผ่าตนเองแน่นอนครับวันนี้จะเป็นประวัติของนามินั่นเองชื่อแบบต้องเกี่ยวกับทะเลน่าสนใจแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าประวัติของเธอจะเป็นยังไงถ้าพร้อมกันแล้วไป นามิเป็นวัสทายาหัวแข็งจากใต้ท้องทะเล เธอใช้ไม้เท้าลึกลับของผู้บัญชากระแสน้ำเพื่อเปลี่ยนแปลงกระแสน้ำและปกป้องชาวมารายให้พ้นจากอันตรายและเธอยังเป็นบุคคลแรกจากเผ่าพันธุ์ใต้มหาสมุทรที่ขึ้นมายังแผ่นดินและพร้อมที่จะต่อกรกับสิ่งที่ไม่คาดคิดด้วยความกล้าหาญและความมุ่งมั่น ในท้องทะเลทางตะวันตกของเทือกเขาทากอนมีชนเผ่าวาสทายาที่เรียกว่ามารายอาศัยอยู่นานแล้วเงือกเหล่านี้ได้ค้นพบรอยแยกในท้องทะเลลึกซึ่งภายในรอยแยกนั้นมีความมืดที่เลวร้ายค่อยๆคลืบคลานขึ้นมาเพื่อทำลายทุกชีวิตบนโลก ที่ใจกลางของหมู่บ้านของเหล่ามารายได้วางหินส่องแสงที่เรียกกันว่าหินพระจันทร์ว่ากันว่าหินนี้เต็มไปด้วยพลังเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์แสงสว่างที่ส่องออกมาจากหินพระจันทร์นี้ได้ปกป้องชนเผ่ามารายจากสิ่งมีชีวิตที่คลืบคลานออกมาจากความมืดนั้นแต่ทุกๆ100 ปีแสงจากหินพระจันทร์จะเริ่มมอดดับซึ่งในตอนนั้นชนเผ่าจะเลือกนักรบที่เก่งกาจที่สุดเพื่อรับหน้าที่เป็นผู้บัญชาการกระแสน้ำผู้ที่ถูกเลือกจะต้องดำดิ่งลงไปในรอยแยกอันมืดมิดและหนาวเหน็บเอาชนะความเลวร้ายด้านในเพื่อนำไข่มุกก้นสมุทรขึ้นมาหากทำสำเร็จผู้บัญชาการกระแสน้ำจะว่ายขึ้นไปที่ชายฝั่งเพื่อพบกับผู้พเนจรแห่งแสงสว่างจากยอดเขาทากอนที่กำลังรออยู่เพื่อแลกหินดวงจันทร์กับไข่มุกเม็ดนั้นมันเป็นพิธีกรรมที่แสนยากลำบากเป็นสิ่งที่ตัดสินชะตากรรมของผู้ที่รับหน้าที่ถึงแม้ว่าพิธีกรรมนี้จะแสนยากลำบากและมีชีวิตของผู้บัญชากระแสน้ำเป็นเดิมพันแต่การแลกเปลี่ยนนี้จะช่วยให้เหล่าสัตว์ร้ายจากความมืดไม่ออกอาละวาด ในอดีตชาวมารายได้ส่งนักรบระดับสูงไปเป็นกองทัพเพื่อนำไข่มุกก้นสมุทรขึ้นมาแต่พวกเขาค้นพบว่ายิ่งส่งกองทัพไปมากเท่าใดสัตว์ร้ายในรอยแยกก็ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้นราวกับว่าพวกปีศาจได้ยึดเอาพลังงานจากนักรบไปเป็นของตนดังนั้นชนเผ่าจึงตัดสินใจส่งนักรบเพียงคนเดียวไปพร้อมกับไม้เท้ามารายในตำนานที่ว่ากันว่าสามารถควบคุมกระแสน้ำได้ทำให้ผู้ถูกเลือกรอดชีวิตได้นานพอที่จะกลับมาพร้อมกับไข่มุกก้นสมุทร นามิอยากเป็นผู้บัญชาการกระแสน้ำมาตลอด แต่เธอยังเยาว์วัยและหุนหันพลันแล่น เธอเป็นที่รู้จักกันในหมู่ชาวมารายว่าเป็นนักสู้ที่เก่งกาจและมีความมุ่งมั่นจนนับว่าดื้อรั้น ซึ่งสิ่งนี้ทำให้นามิต้องพบกับอันตรายอยู่บ่อยครั้ง เมื่อเธอเติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่น หินพระจันทร์ก็เริ่มมอดดับอีกครั้งในรอบศตวรรษ นามิจึงตัดสินใจเข้ารับการทดสอบเพื่อที่จะเป็นผู้บัญชาการกระแสน้ำทว่าความหุนหันพลันแล่นทำให้เหล่าผู้อาวุโสเลือกราโช นักรบผู้รอบคอบในการต่อสู้ให้รับตำแหน่งนี้แทน ราโชดำดิ่งลงไปเบื้องลึกของความมืด แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานนับเดือน ก็ไม่มีท่าทีว่าผู้บัญชาการกระแสน้ำผู้นี้จะกลับขึ้นมา จากประวัติศาสตร์ของชนเผ่า ผู้บัญชาการกระแสน้ำทั้งหมดที่เคยส่งไป ไม่เคยหายตัวไปเช่นนี้ เหล่าผู้อาวุโสเฝ้ารอและถกเถียงกันในขณะที่หินพระจันทร์ค่อยๆมอดแสงลงเรื่อยๆ นามิรู้ว่าต้องมีใครสักคนรับตำแหน่งนี้ต่อก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป และเธอก็ตัดสินใจว่าตัวของเธอเองจะทำหน้าที่นั้น เธอหยิบไม้เท้าของแม่แล้วพุ่งตัวลงไปสู่หุบเหวลึก หลังจากเวลาผ่านไปหลายวัน เธอก็กลับมาพร้อมกับไข่มุกก้นสมุทรไม้เท้าของผู้บัญชาการกระแสที่สิ้นชีพ และแววตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและเงียบงัน แม้ว่าผู้อาวุโสในหมู่บ้านจะโมโหกับความมุทะลุของเธอ แต่พวกเขาก็ยอมรับในความกล้าหาญและได้มอบตำแหน่งผู้บัญชาการกระแสน้ำให้กับเธอ หลังจากนั้นนามิก็เดินทางขึ้นมาบนดินที่ชายฝั่งเพื่อพบกับพวกมนุษย์ ทว่าที่นั่นไม่มีผู้มอบหินรออยู่ มีเพียงหญิงชราคนหนึ่งเท่านั้น เธอผู้นี้เคยเป็นสักขีพยานในการส่งมอบหินดวงจันทร์ให้กับผู้บัญชากระแสน้ำคนล่าสุด เธอได้บอกกับนามิว่าตอนนี้ไม่มีหินดวงจันทร์ให้อีกต่อไป ผู้ครอบครองพลังแห่งจันทรา เป็นผู้เดียวที่สามารถสร้างหินพระจันทร์ได้ แต่คนคนนั้นได้หายตัวไปจากทากอนแล้ว นามิไม่อาจยอมรับความจริงเรื่องนี้ได้ เธอสาบานว่าจะออกตามหาคนผู้นั้น และนำหินพระจันทร์กลับไปที่ชนเผ่าให้ได้ เนื่องจากชะตากรรมเผ่าพันธุ์ของเธอขึ้นอยู่กับหินก้อนนั้น จากพลังของไม้เท้าผู้บัญชาการกระแสน้ำอันลี้ลับที่สามารถสร้างแอ่งน้ำใต้ครีบ โดยที่น้ำไม่มีวันระเหยไป นามิจึงได้เดินทางขึ้นบนแผ่นดินเพื่อทำตามภารกิจของเธอ ผู้บัญชาการกระแสน้ำได้ว่ายน้ำออกสู่โลกใหม่ด้วยความมุ่งมั่น เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับประวัติของนามินะโอ้โห สุดจัดประหลาดจิกจริงๆนะ ต้องมาคอยเอาใจช่วยนะว่าวาสทายาผู้ดื้อรั้นคนนี้เนี่ย จะสามารถนำหินพระจันทร์เนี่ยกลับไปที่หมู่บ้านได้หรือเปล่าเนี่ย และครั้งหน้าจะเป็นประวัติของแชมเปี้ยนตัวไหนต้องคอยติดตามนะ วันนี้พี่ไปก่อน สวัสดีครับ